บุยบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้องครับคึกคักคักบ่บ่นี่ พูดนะ เทิงไถทั้งคาดทั้งยำ เทิงมอบครับ เทิงพ่อแม่พี่น้องกำลังหว่านกันอย่างเต็มที่ โอ้บรรยากาศสำหรับบ่ายมื้อนี้เนาะคึกคักเลยทีเดียวครับสำหรับ โคกบ้านมะค่าทงบ้านมะค่าครับ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับรับทราบว่า เฮ็ดนาปรังรอบที่สามครับ เออเฮ็ดนาปรังรอบที่สองแต่ว่าเฮ็ดนาปีแล้วรอบหนึ่ง เมื่อกี้นี่ฮอตตาเกี่ยวไปสำหรับนาปรังรอบแรก ผลปรากฏว่า ราคาดีบ่นี่ พ่อแม่พี่น้องกะมี มีน้ำในการเฮ็ดก็เลยพากันลุยกันอย่างเต็มที่เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เอาบานี้มาสอบถาม เกษตรกรเฮาครับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเนาะเฮ็ดนาปรังแต่ว่าก่อนอื่นนี่ห้วยมาสะออน นี่ เพิ่นตัดโอ่งแดงนี่มาเฮ็ดแปลงปลูกผักเอาคือดีแท้ครับนี่เอา นะครับซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังฝานบักฮุงกำลัง อ่าสิ เตรียมความพร้อมในการ เฮ็ดแนวกินข้าวข้าวสวยเนาะอาหารเที่ยงวันนะครับ ปาดข้วยเหล็กบ่นะครับนี่ข้วยเหล็กปาดนี่ เพิ่นปั่นมื้อเช้านี่เพิ่นไถมื้อเช้านี่โอ้ยเพิ่นคาดมื้อเช้านี่เป็นตาสอนให้ครับ นี่คือเถียงนาเพิ่นนะครับบรรยากาศคึกคักคนอยู่นี่ว่ามันเศร้าคนครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผลปรากฏว่าโอ้นี่ครับ เจ้าของที่นาเพิ่นกำลังเก็บผักกระแยงโอ้
เก็บผักกระแยง
บักแน่ผักกระแยงครับ
เก็บผักกระแยงไปต้มปลาหลด
ไปต้มปลาหลดครับเอาสวัสดีครับยีล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
โอ้
เก็บผักกระแยงไปต้มปลาหลด
โอ้เก็บผักกระแยง
ปลาหลดหามาแตะหนอง
เก็บผักกระแยงไปต้มใส่ปลาหลด กินกับตำบักฮุงพร้อมเพิ่นกำลังฝานบักฮุงอยู่นะครับนี่ครับลูกหลานเต็มอยู่นี่ครับคุณยายเอ็น คุณยายเอ็นสวัสดีครับคุณยายเอ็นครับโอ้พร้อมลูกหลานบรรยากาศเนาะเอา
ยับไปทาง
เบิ่งแน่ครับพี่น้องครับเอาคือดีแท้ปลูกผักกระแยงใส่
ใส่กระถางละ
ใส่กระถางใส่โบกปูนนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่โอ้รูปแบบนี้โอ้คือดีแท้นี่เอาพ่อแม่พี่น้องก็จะได้เป็นแบบอย่างโอ้ครับเสี่ยเก๋ตัวนั้นปาดมื้อนี้ ปกตินี่เพิ่นเป็นนายช่างตัดผมชื่อดังแต่ว่าวันนี้นี่พิเศษ มาวานเข่าครับมาวานเข่าโอ้อยากอยากทายเอออยากทายเอานี่เอาทาเก็บผักกระแยงโอ้นี่ลูกหลานครับ ปาดบ่หน่อยครับนี่ลูกหลานนำกันนะครับ เป็นลูกหลานของยีล้านนะครับของอ่าคุณยายเอ็นเนาะครับเนาะนะครับเอาเอาครับเออเป็นเอายิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยสินะครับเอายีล้านเดี๋ยวผมถามก่อนแน่จักหน่อยนะครับอ้าวครับครับโอ้ ดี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 นะครับยีล้านผมถามเจ้าจักหน่อยก่อนนะครับก่อนผมสิไปลุยเดียวนะครับ ผมถามว่าตอนนี้นี่เฮ็ด เฮ็ดนาปีเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเฮ็ดนาปัง
เป็นน้ำปังรอบที่สอง
รอบที่สองนั่นก็แสดงว่าเป็นครั้งที่สามต่อของการเฮ็ดนาปีนี้เนาะนะครับ
เพราะฉะนั้นมันสองปีต่อกันเนี่ยนี่
เอ
คนละปีเนี่ย
อครับอ๋อคนละปีต่อกันเอาสรุปหรอคือหมายถึงว่าปกติ
ปีหก ปีหกสิบสามนี่คือรอบที่สอง
โอ้คือสรุปแล้วปกตินี่เฮาเฮ็ดนาปีเที่ยหนึง
ครับปีเดียวนึง
แล้วก็หน้าปังเที่ยหนึงแต่ว่าปีนี้เขาราคาดี
ราคาดีเออ
ก็เลยก็เลยเฮ็ด
ได้ขาย
ก็เลยเฮ็ดรอบที่สองของนาปังเนาะ
ได้ขายสิบสองบาทนึงเห็นข้าวเหนียว
ได้ขายสิบสองบาทราคา
ข้าวเหนียว อืม
มีนบัดนี้เจ้าเจ้า เจ้าเฮ็ดข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับเฮ็ดข้าวเหนียวสิบสองบาทป้าดขนาดเจอสถานการณ์วิกฤต
เฮ็ดข้าวเหนียว อืม เขายี่สิบเอ็ดตัน
ยี่สิบเอ็ดตัน
อืมยี่สิบเอ็ดตัน
ป้าดได้เงินบ่หน่อย
หน้าสิบเจ็ดเลย
หน้าสิบเจ็ดไร่คูณกันเข้าไปครับเพื่อพี่น้องเกือบล้านนะครับเนาะเพื่อพี่น้องครับ
ว่าก็สองแสนกว่าเท่าละ
เออ <laughs> เออบาดนี้ข้อดีของ
<laughs>
อ่าเอานาเจ้าจักไร่ก็คือครับนี่ทั้งเบิด
สิบเจ็ดเลย
สิบเจ็ดไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกจักหน่อยหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรสิบุกไปเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับเดี๋ยวพญาล้านเราสิต้มปลารสให้กินเนาะครับเนาะ แล้วก็ น้ำถ้าเฮาได้มาแต่ไสแน่
น้ำมอเตอร์ซี่เวลาน้ำซี่บ่เบิดดอก
น้ำเฮามาแต่ซี่เนาะน้ำบ่อืดนะครับสำหรับน้ำซี่เนาะ
มัน น้ำซี่บ่เบิดมันบ่มีเคียนกับบ่เบิด
เออแล้วนอกจากนั้นเพิ่นมีหนองน้ำอยู่ข้างๆเถียงนาเดี๋ยวสิสิพาไปพาพี่น้องป้องไปไปเบิ่งเนาะครับเนาะเอาสรุปเราคือ มื้อนี้อ่าเฮ็ด เฮ็ดข้าวนาปังเรามันได้ราคาก็เลยเฮ็ดต่อเนื่องเลยเพราะว่าเฮามีน้ำมีท่า
มันเฮ็ด เฮ็ดเข้าหน้าปีนบ่ได้มันมีแต่สิท่วม
อ๋อครับเอาอยู่นี่ก็ท่วมคือกันโพดุลเมื่อกี้ท่วมบ่
ท่วม ท่วม
โอ้ท่วมนะครับก็เลยเฮ็ดนาปังเนาะเอาบัดนี้ เอาบัดนี้ ตอนนี้ฮอดกระบวนการใดแน่แล้วนี่ครับเอ่อมีมีวาน
อันนี้ว่านแล้วอันนี้ว่านแล้วเนี่ยน้ำ
อันนี้วานเรียบร้อยแล้ว
ว่านเรียบร้อยแล้วน้ำแค่แค่เนี่ย
อันอันอันนี้วานเราก็เป้งน้ำแล้ว
ปล่อยน้ำแล้ว
ปล่อยน้ำแล้วอันนั้นวานเรียบร้อยแล้ว
อันแค่แค่ว่านแล้ว
เมื่อกี้เสี่ยเก๋กับคณะนี่ไปอันวานอยู่หันเนาะ
ว่าน
หลังจากนั้นจักมือจังสิจังสิจังสิเอาน้ำออก
เสียวออกกันมื้อนี้เลยแหละว่านว่านแล้วก็ออกเลย
เอาออกมือนี้เลย เอาออกเลยนะครับเนาะเอาเอาจังจังสิได้ไปเบิ่งกันเนาะ
เทียมันสิเบิดมันก็สองสามมื้อเทียน้ำสิเบิดหมองมันต่ำ
เออ อืมครับครับ เอาบัดนี้ผมสิย่างไปเบิ่งเด้สรุปคือสิบเจ็ดไร่เราเราเขาราคาดีก็เลยเฮ็ดต่อเนาะครับเนาะ
ไป เฮ็ดต่อ
เอาเอาหลัง
บ่มีอาชีพอย่างอื่นนี่แหละเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว
เฮ็ดแตนานมีมีความสุขดี
มีความสุขดีตัว
โอ้ยนั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นราคาสามบาทก็เคยเฮ็ด
<laughs> ต่ำสุดสามบาทก็เคยเฮ็ด
อืม
อันนี้ตั้งบอกสิบสองบาท
ตั้งสิบสองบาทแล้ว
โอ้ยครับเป็นตะสอนหลายนะครับเอาบานี้ผมสิขออนุญาตนะครับในการเดินดงพงปลา ลงไปให้หน้าผมได้บานี้บานี้เจ้าก็สิ
ไป
ตำบักฮุงแล้วก็ไอ้ต้มปลารสเออครับถึงสุกคักเนาะพี่น้องครับเออ
กิน ตำบักหุ่งต้มปลารสแหละ ลูกหลานมาเฮ็ดซอยหลายๆอยู่นี่
เออเออบรรยากาศคึกคัก เออเบื้องหน้าตาเจ้ามีความสุขคักเนาะเอางี้ลั่นเบื้องต้นขอบพระคุณครับขอบคุณครับครับครับเอาเอาผมสิพาพี่พาน้องย่างไปเบื้องเด้อครับบัด
ครับ อ่า มันบ่ถือกเมื่อมื้อก่อนนี่เขาคาดได้คนสี่หาตัว
ครับ เตี้ยโอ ยตีตีครับโอ้ยว่ามันมื้อนี้คักแล้วเออครับครับครับเอาเอาพี่น้องป้องไปครับ นี่น่านอกจากน้ำซี่ที่เพิ่นเว้าถึงแล้วนี่ เพิ่นก็มีหนองน้ำอยู่ข้างนี่ครับเป็นสาขนาดใหญ่นี่ แม่นแม่นสิบ่ได้ แม่นสิบ่มีน้ำจากซี่หรือว่าเพิ่นบ่ได้ให้น้ำ ให้ใส่น้ำซี่เพิ่นก็ สามารถเอาน้ำได้นี่ครับจากนี้เนาะนี่นี่ จากนี้นะครับนี่ ในการมา มาเฮ็ดนาปรังเพิ่นนี่ครับนี่เห็นบ่นี่ เอาเครื่องเอาท่อสูบน้ำเอาเครื่องสูบน้ำปั่นลงไปในนี่เนาะนะครับ แล้วนอกจากนี้ครับมีอีกอีกนี่ อีกไฮสองไฮนี่ครับนี่ เอออีกสาสองสานี่ บ่หน่อยครับน้ำมองนี่นี่นี่ที่เสียเก๋กำลังล่างต้นล่างตัวอยู่นี่เออนี่นี่เออ บ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับ นอกจากน้ำซี่แล้วเพิ่นสามารถใส่น้ำ จากหนองน้ำนะครับจากสาเพิ่นนี่นะครับสามารถสิทั่วถึงนะครับเนาะ นี่คือทางเขาหน้าเพิ่นนะครับเพิ่นปลูกยูคา ยูคาลิปตัสไว้ถ้าใส่เนาะครับเนาะเอาบัดนี้สิพาพี่พาน้องบุก ไปยังไฮ่นาของเพิ่นเนาะครับเนาะบัดนี้ต่างๆเป็นยังไงเนี่ยนะครับบรรยากาศเนาะ บรรยากาศแบบท้องทุ่งแบบบ้านเฮานะครับนี่โอ้กองฟืน เออนี่ ผู้ใดว่า ชาวนา ทุกข์ยากปากหมอง ทุกข์ยากลำบากนี่เห็นบ่นี่มีอูอยู่สุหม่อง <laughs> เออร่มเย็นเซื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่โอ้ยนะครับ ดีให้เนาะ เอาแล้วนอกจากนั้นครับบัดนี้ย่างลงไปครับบัด ย่างลงไปนะครับผลปรากฏว่าโอ้นี่นี่มองนี่วานเรียบร้อยแล้ว นะครับเพิ่นเพิ่นผายเข่าหน้าตมเนาะครับเนาะเออผายเข่าหน้าตมนะครับ อืม หลังจากที่ไถ คาดเออไขไถแล้วก็ปั้น แล้วก็มอบนะครับในให้พื้นที่ เรียบเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็หว่าน หว่านใส่น้ำเลยหลังจากนั้นเพิ่นก็ปล่อยน้ำออกครับ หลังจากนั้นก็สิเป็นจั่งซี้อีกจักหน่อยก็ เป็นหน้าที่ของเขาในการสิงอกขึ้นมาเนาะเอามาเบิ่งห้องเหมียงเพิ่นครับนี่ห้องเหมียง ห้องเหมียงก็คือร่องน้ำนะครับในการที่เอาน้ำจากสาที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ นะครับ ลงไปใส่ให้หน้าเนาะ แล้วก็เพิ่นปลูกบักพริกครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ปลูกบักพริกนี่เห็นบ่อยู่ขอบๆนี่ ในพื้นที่ มีล้านว่าทั้งหมดสิบเจ็ดไร่ว่าซั่นอืมนี่นี่ครับนี่ เห็นบ่ นะครับ เอ่อ นอกจากนั้นเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ เพิ่นปลูกบักฮุ่งครับนี่เห็นบ่นี่เพราะแต่ต้นน้อยๆนี่ตอนนี้ออกหมากเรียบร้อยแล้วโอ้โหเป็นตาสอนให้นะครับ ต้นมะพร้าว ครับ นี่ สิบเจ็ดไร่ของเพิ่นเนาะโอ้นั่นเถียงนาอยู่ทั้งนั้นครับ เฮาคุยกันอยู่หั่นนะครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งครับนี่ทั้งนี้ โอ้นี่ผักผักก้านเดียวผักก้านเดียวผักก้านจองเนาะ นี่ครับมาเบิ่งนี่ ปาดนี่ ต้นบักฮุงครับนี่ อยู่ข้างห้องเหมียงนะครับ อืม โอ้ยเบิ่งนี่ครับ บ่น้อยต้นเลยทีเดียวครับ แล้วก็เตรียมออกหมากนะครับตอนนี้ ออกดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ร่มเย็นครับพ่อพี่น้องครับ อันนี้คือเขาเตรียมตัวในการสิหว่านครับ มาเบิ่งครับนี่ แม่นอีหลีตัวล่ะนี่เห็นบ่ เออนี่ โอ้เขาปลูกเขาปลูกเพิ่นเอาลงครับนี่นี่นี่โอ้นี่ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิไปหว่านเพราะว่าเพิ่นเอาลงลงนี้มันเถอะแซ่นี่มันเถอะ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิไปหว่าน เอาเฮามาบรรยากาศนะครับลงทงลงทามาเนาะ นี่โอ้ครับพี่น้องครับบัดนี้ เสียงกบเสียงเขียดนะครับ เบิ่งเนี่ย เสียงเขียดจะหน้า โอ้แต่มันได้บรรยากาศครับนะครับ ซึ่งตอนนี้เอาพาพี่พาน้องย่างมาทั้งพี่ นะครับ นี่อยู่น้ำคันแท่หน้ากะ เพิ่นกะ ปลูกบักฮุ่งครับอืม เอา ให้พ่อพี่น้องได้เห็นนะครับอืม ในพื้นที่สิบเจ็ดไร่ของเพิ่นเนาะ ซึ่ง หลังจากที่เพิ่น เกี่ยวเขาหน้าปังออกนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนผลปรากฏว่าเพิ่นก็ลุยเลย หมายความว่าหลังจากนั้นเพิ่นก็ปั่นเลยมันต่อปั่นนี่ครับ ก็ได้ได้บรรยากาศนะครับ ของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะซึ่ง สมัยแต่ก่อนบ้านเฮา อีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดนาเทื่อเดียวบางพื้นที่เนี่ย เฮ็ดแต่นาปี แต่ว่าบางพื้นที่ก็มีนา เฮ็ดสองเทื่อมีนาปังนำนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่จัง อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเฮานี่ คันเฮ็ดนาปังได้สองเทื่อ นะครับ เออ ก็คงสิได้ไปอีก สองสาม เดือนก็คงสิได้เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ประมาณกลางเดือนเมษานะครับนับไปอีกสามเดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับก็คงสิได้เกี่ยว นะครับบ่บ่เร่งปานใดสามารถเฮ็ดนาปีได้บัดครับ เอ่ออีกเที่ยนึงนะครับซึ่งนาปีนั่นเฮาก็สิใส่นาปังแบบนี้ใส่ข้าวนาปังนะครับอืม เอาก็เลยให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นบรรยากาศครับสำหรับตอนนี้เนาะนี่นะครับ สำหรับธงบักใหญ่เลยครับตรงนี้ก็ติด ทางกุดอ้อนะครับทางนั้นก็ติดกับซี่เนาะครับเนาะ ทางไปบ้านไข่นุ่นบ้านน้องยามานะครับ นี่ครับนี่บรรยากาศ ต่างๆ สำหรับพิกัดนะครับบอกอีกทีหนึ่งเด้อบ้านมะคา ตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่ พาพี่พาน้องมาเบิ่งตรงนี้ก็คืออยากให้พ่อพี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ของการ เอ่อ ปั่นนา ทุกมื้อนี่เขาบ่ไถเด้ครับอืม หลังจากนั้นคือปั่นเลยพอจะปั่นแล้วก็ก็มอบเลยนะครับ มอบเพื่อสิเฮ็ดให้พื้นที่ เอ่อ มันเสมอกันเนาะอืมเอา เอาบานี้มาเบิ่งตรงนี้บานี้โอ้ยคลองน้ำตรงนี้อืม เอานี่นี่คืออันแนว เอ่อสำหรับการว่านเขาครับพี่น้องครับนี่ อุปกรณ์ในการว่านเขาเนาะอืม เออนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ แบบสมัยใหม่เนาะ สมัยแต่ก่อนใส่คุใส่กระตา ในการว่านแต่ว่าสมัยทุกมื้อนี่ใส่แบบนี้แล้ววันเถาะ <laughs> เอาครับนอกจากนั้นครับบัดนี้ นอกจากเบิ่งไฮ่นาเอาเบิ่งภาพกว้างครับพุ่นเถียงนาอยู่ทั้งกอไผ่พุ่น เออ บัดนี้เฮาเอาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้ครับ โอ้ภาพกว้างเนาะครับ เบิ่งส่ำนี้พ่อให้พี่น้องก็ สบายหูสบายตาครับอืมนะครับ อืม นี่นะครับกำลัง ผู้หนึ่งนี่กำลังปั่นอยู่ครับนี่เดี๋ยวสิซูมเด้อ อีกผู้หนึ่งกำลังกำลังมอบนะครับเอาขณะที่กำลังรอเบิ่ง อ่าสำหรับอ่า ผู้ที่เพิ่นอ่ามอบนา ผู้ที่เพิ่นปั่นนาเฮามาเบิ่งนี่ครับโอ้ยปลูกอยู่ปลูกกิน ผู้ใดว่าภาคอีสานเฮาผู้ใดว่าประเทศไทยเฮาอึดอยู่อึดกินนะครับ ลงมาหาปูหาปลา แม่นบ่ได้ปูได้ปลาเฮาก็ได้ผัก ผักก้านจองนะครับผักก้านจอง ในการสิเอาไป เฮ็ดอาหารนะครับอืม ผักก้านจองภาษาไทยวางได้เนาะบัดนี้เออผักพายใหญ่บ่ ผักก้านจองผักพายใหญ่ ต้น ตาลปัตรฤาษีแม่นครับตาลปัตรฤาษีครับพ่อให้พี่น้อง นะครับอ่า พ่อให้พี่น้องที่เป็นคนไทยคนต่างภาคนี้มันคือตาลปัตรฤาษีซึ่งสามารถที่จะใช้ในการ กินดิบๆแทนผักก็ได้แล้วก็ ลวก แทน ผักจิ้มน้ำพริกก็ได้ นี่ครับพ่อพี่น้องครับนี่ โอ้นี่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 คือการมอบนาเนาะครับเนาะ นี่นะครับนี่นี่ นี่การใส่อุปกรณ์แบบนี้นะครับอืมนี่นี่นี่ก็เลยพ่อพี่น้องได้เห็น ครับเพื่อสิปรับพื้นที่ หลังจากที่ ปั้นเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการมอบ เฮ็ดให้พื้นที่เสมอกันเนาะ นี่โอ้นี่ เพราะว่าการเฮ็ดนา แบบสมัยใหม่เนาะครับ เอาก็เลยให้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แบบสมัยใหม่นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องบางส่วนที่สามารถเฮ็ดนาปรังได้นะครับ ก็เลยมาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะ เนื่องจากว่ามานี่ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาเบิ่งไร่เบิ่งนาคือกัน อ่าแต่ว่าเฮ็ดนาปรังอยู่รอบเดียวบ่ได้เฮ็ดสองรอบ อยู่หน้าข้างๆกันนี่ล่ะก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศต่างๆร่วมกันเนาะ เอาท้ายสุดนะครับเออ สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อนะครับอืมเรื่องเล่าวการเกษตร ต่างๆที่มีความหลากหลายต้องที่นี่ที่เดียวครับแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับ เช่นคลิปนี้ที่พ่อให้พี่น้องได้เห็นก็คือ เรื่องของบรรยากาศในการเฮ็ดข้าวนาปรังนะครับรอบสองรอบสามเนาะ และนอกจากนั้นการปลูกอยู่ปลูกกินแบบนี้ ปลูกผักกระแยงในโบกปูนรวมทั้งนี่การปลูก ต้นตาลปัตรฤาษีหรือว่าต้นผักไอ้ ก้านจองนี่ละนี่ละ กับพ่อแม่พี่น้องก็เก็บเอาบางส่วนในการเอาไปใช้ประโยชน์เด้อนะครับเอาฝากพี่ฝากน้อง ในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับเอาสำหรับ ช่วงท้ายสุดอย่าลืมเด้อครับการกดไลค์กดแชร์เป็นขวัญกำลังใจให้แน่หนึ่งร้อยห้าสิบคลิปแล้ว สำหรับแฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับมีคลิปนะครับดีๆต่างๆ ให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งกันเด้ออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับคลิปดีๆแบบนี้นะครับเพื่อเสียพ่อพี่น้องได้ ในการที่เอาไปใส่ ประยุกต์ใส่ต่างๆต่อไปนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับผมโอ้ครับเล่นเป็นเป็นตะสอนให้ครับ <laughs> อุ้ยครับ